นี่พี่แหลมมีพาพี่น้องมาอยู่ที่งานประกวด
ค่อนข้างจะเร่งนะครับเพราะว่าเรารวบ
14 ตัวสุดท้ายครับ
ควายงามลุ่ม น้ำลำพะเนียงจ้ะป้าตัวนี้คืองามแถวพ่อนี่ไหม
เร่งนิดนึงนะครับวันนี้เพราะว่า เมื่อก่อนผมกะว่าจะจัดทั้ง 2 วันนะครับ
ป้า
ครับ
สวัสดีค่ะ
หมายเลขที่เข้ารอบนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ตัวนี้เราซื้ออย่างค่ะ
หมายเลข 1ครับยกมือ
เพชรเก้ากะลัด
หมายเลข 1
ครับ
เพชรเก้ากะลัดโอ้โห
ครับยกมือครับหมายเลข
หมายเลข 2 ครับยกมือครับ
สวยมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นแชมป์เป็นหยังบ่เนี่ย
หมายเลข 3ครับยกมือครับ
ก็เคยได้รางวัล
ได้รางวัลซื้อใส่ค่ะ
หมายเลข 5 ครับยกมือ
กระบือแห่งชาติสกล
หมายเลข 7ครับ
อยู่สกลเนาะ
พันแท้สองคู่เมื่อปี 664
ยกมือครับ หมายเลข8ครับ
จ้ะอันนี้สิเอาไปใส่ค่ะพี่
หมายเลข 9
เสียหาหมองอยู่
ตี
หมายเลข10 หมายเลข 14
เรากำลังสิหาหมองอยู่แต่ว่าเรางามน่ะนะก็เลยขอไปไทยแล้วเบิ่งก่อน
หมายเลข 15หมาย้เลข
โอ สวยมากเลยค่ะ
16
ป้าดอยู่เถอะ
หมายเลข 19
ไปถามแล้วเนี่ย
เอาพี่ จ้ะ
หมายเลข
สูงเท่าไหร่ไปถามแล้ว
เราสูงเท่าไหร่พี่
23และหมายเลข 22
เราสูงเท่าไหร่ค่ะ
165
ท่านได้อยู่ต่อนะครับนอกนั้นก็
165โอ้ เอาตามสบายเด้อพี่เด้อตามสบายเด้อค่ะ
ขอ เชิญท่านเอาไปออกไปพักผ่อนก่อนนะครับ
เรากำลังสิหาหมองอยู่ค่ะ
เรียนเชิญท่านอาจารย์ทบทวนได้เลย
เอาเขาก็ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยเพราะว่า
ทบทวนใหม่นะครับ
จ้ะ
ครับ
ถ้าเรียงตามหมายเลขก็จะเป็นหมายเลข1หมายเลข2 หมายเลข 7หมายเลข8หมายเลข9หมายเลข10หมายเลข
เจ้าเพชรภูพาน สวัสดีค่ะ
14หมายเลข
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้สวัสดีค่ะ
15 หมายเลข 16หมายเลข 19หมายเลข 22 และหมายเลข
อันนี้แม่นเจ้าเพชรภูพานบ่ ค่ะ
23
พี่น้องจ๋าเจ้าเพชรภูพานจำได้บ่ที่พี่แหลมเคยพามาไทยให้เบิ่งจ้ะ
ก็เป็น 14 ตัวที่ เลือกไว้นะครับในรอบที่จะมีถ้วยรางวัลก็คงจะ
อัน ผู้ใดให้สัมภาษณ์ได้พี่
คัดออกอีกสัก4 ตัว
จ้ะ อันพี่เป็นเจ้าของเตะค่ะ
ก็จะเหลือ 10
ครับ
เจ้าเพชรภูพานอยู่เมือง
ตัวที่จะได้รับถ้วยรางวัลกลับบ้านทุกตัว
ไอ้หนองบัวลำพูเนาะ
ครับ
ก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับพี่น้องครับว่า
จ้ะจะจำน้องผู้นี้ได้เคยไปไทยทำเราอยู่ปีกายเนี่ย
ตัวที่
ครับ
ตกรอบไม่ใช่
จ้ะ
อยู่หน้าคำให้เหรอ
ว่าเป็นตัวที่ไม่ดี
แมนค่ะอยู่นะคำไฮนะคะ
เป็นความพร้อมสำหรับวันนี้นะครับท่านอาจจะยังไม่ดีพอที่จะไปต่อ
ตัวนี้ลักษณะเด่นแล้วจังไดพี่
ตาเตี้ยมเจียมจ้ำครับรูปรอครับรูปรอ
ก็ต้องไปพัฒนาปรับปรุง
ตาแต้มแก้มจ้ำรูปรอเนาะพี่เนาะ
บำรุงรักษาดูแล
ครับ
สมัยหน้า
แล้วสูงเท่าใดก่อนพี่
สนามหน้าหรือสนามต่อไปก็ยังมีโอกาสนะวันนี้อาจจะ
เดี๋ยวนี้ได้ 158 ครับเดี๋ยว
158 เมื่อนี้เอามาประกวดบ่ค่ะ
ความพร้อมยังไม่เต็มนะฮะ
ลงครับ
ลงรุ่นใดคะพี่
ก็
ลงรุ่นคู่สามครับ
ถือว่าดีอยู่ในระดับ
อ๋อรุ่นอันฟันแท้เท่าใด
ที่ ยังไม่ดีพอนะครับ
สามคู่ครับ
ฟันแท้ 3 คู่เนาะจ้ะเนาะ
อันนี้ก็จะเห็นว่า แต่ละตัวนี่เริ่มรูปร่างใกล้เคียงกันแล้วนะครับ
ตัวนี้อันได้ผสมจังใดคะพี่
เปิดรับผสม
เมื่อสักครู่ผมได้นำเรียนไปถึงเรื่อง
2,000ครับ ผสม
เตี้ย
ของการ
จริงครับ
ผสมจริงเลยเตี้ย
แบ่งรุ่นในเรื่องของการ
ครับ
บ่มีรีดแม่นบ่
ประกวดนะครับในเรื่องของ
บ่ได้รีดครับ
โอ้ผสมจริงเลยจ้ะ
ควายเล็ก เดินนะครับเดินนะครับ
อัน ได้ผสมหลายบ่พี่
รอบนี้จะเป็นการเดิน
ก็
ก็เดินตามหมายเลข
ได้หลายอยู่ครับ
เตี้ย
ครับผสมได้หลาย้
โอ เอา
ครับ
น้องควาย
เดินเลยครับเดินเลยครับ
อันคือสิบ่ฮ้อนน้องน้ำมื้อนี้เนาะ
เดินเลยครับเดินตามเข็มนาฬิกาชิดขอบเลยนะครับเดินให้ชิดขอบ
เพราะว่าฝนตกอยู่เนาะ จ้ะ
นี่
มื้อนี้พี่
นะครับ
มันบ่ฮ้อนครับมื้อนี้
จ้ะ
การเดินนี้
อัน
มีส่วนสำคัญที่สุด
เราได้รางวัลมาเท่าไหร่แล้วก็
ได้
นะครับสำหรับการจูงควายนะครับ
ที่สองอยู่นะทำให้
อยู่ที่2นะคำไฮ
ก็เว้นระยะห่างไว้ประมาณสักเล็กน้อยนะครับอย่า
ได้ที่สี่อยู่สะไข่ครับ
ในที่4อยู่สักไค
ชิดกันมาก
ครับ
โอ้ ค่ะ
เว้นแต่ว่าบางตัวอาจจะ
มันอัน เอามาจากตัวค่ะมื้อนี้
เอามาสองตัว
ปัสสาวะหยุดไปบ้างนะครับ
เอามา 2ตัวกับตัวใดกับตัวนั้นติค่ะ
ก็รอได้
แม่นครับ
ตัวนั้นลูกของยังพี่
แต่ว่าโดย
ลูกมังกรเขาครับ
ก็ต้องเดินนะครับต้องเดิน
ลูกมังกรขาวเจ้าเพชรภูพานเป็นลูกของบิ๊กอุทัย
ครับเว้นระยะห่างไว้เล็กน้อย การเดินนี่จะมีประโยชน์ในเรื่องการที่คณะกรรมการจะได้ดูหนึ่งได้ดูด้านข้าง
จ้ะแม่ซื้อว่าน้ำเพชรเนาะ จ้ะ ตัวนี้เรางามคือพอแล้วบ่ค่ะ
ครับดูด้านข้างบางครั้งเนี่ย
แม่นครับรูป
เตี่ย
เวลายืนอยู่กับที่เนี่ย
รอคือพอ
โอ
รูปร่างจะเป็นอีก้แบบหนึ่งเวลาเคลื่อนไหวจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ โอ้อาจจะไหนก็ขอให้ได้รางวัลนี้เนาะพี่เนาะ
นะครับ ควายบางตัวนี่อยู่กับที่
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
หลังอาจจะแอนท้องอาจจะกลางๆทิ้งพุงแต่เวลาเดินนี่เดินสวยก็มี
ตัวนี้ก็งามอยู่เด้
นะครับและอีกประการที่สองก็คือ
ตัวนี้ก็มาประกวดน้ำกันจ้ะ
เห็น พ่อแม่อาจจะ
ตัวนี้เราซื้อยังขอพี่
เลี้ยงดู การที่ปรับแต่ง
เจ้าเหินฟ้าเจ้าเหินฟ้ามาแต่ใส่ค่ะมาแต่ภูเขียวชัยภูมิจ้ะ
ทำให้เดินได้สะดวกก็เป็นได้ ถ้า
ทางบ้านเดียวกันจ้ะ
สงสัยนะครับกรรมการก็จะเรีย้ก
โอ อันอยู่ตำบลไหนค่ะ
ใกล้อีกครั้งหนึ่ง
โอรู้ครับ
อยู่ตำบลโอโลแม่นบ่
เดินไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า
พอวัด นี่แหละเจ้าเหินฟ้านี่แหละที่เฮาว่าสิไปไทยเราอยู่ตำบลโอโลแต่ว่าเฮาไปบ่ฮอดจักเทื่อ
กรรมการอาจจะยังไม่พอใจ
จ้ะ
หรือบาง
ป้าตัวนี้เรางามจังไดค่ะพี่เราคือหลังตรงดีแท้ลักษณะเด่นเราแบบใด
หลังไหม
ลำโตเด่นครับลำโตยาวดี
แขว่งซ้ายแขว่งขวาไหม ขาศอก
ลำโตยาวเนาะจ้าเนาะ
นะครับ
ลำโตยาว
การบางคนอาจจะให้เดินเข้ามา
ป้า อันนี้แม่คือใหญ่ดีแท้อึกบักพร้าวแล้วนี่แม่ป้าจิโท
แม่น
ไหมขาตรงไหม
ตัวนี้เราเป็นลูกของหยังค่ะพี่
เจ้าฟ้าครับ
ลูกของเจ้าฟ้า
นะครับ
โอ้เจ้าฟ้าพญาควายเผือกกันเตี่ย
แม่นครับ
โอ
ในเรื่องของ
้
ประกวดควายเนี่ยเราจะต้องมีการฝึกอบรมผู้จูง
ป้าหน้าแม่พ่อ แต่ละ
นะครับผู้จูงท่านต้องดูหน้า
อันตัวนี้เราเปิดผสมจังไดค่ะ
จูงไปเรื่อยนะครับ
ผสมจริงตัวละ 5,000ครับ
ผสมจริงตัวละ
ดูแต่ควายตัวเอง
5,000 รับประกันบ่ค่ะ
ประกัน 3 เทื่อครับ
จูงไปก็คุยกับคนข้างนอก
ประกัน 3 เทื่อ เอาไปพุ่นเลยเตี่ย
ถือว่าไม่เหมาะ
แม่นเอาตัวแม่แก้มาครับ
ไม่เหมาะท่านต้อง
เอาตัวแม่แกมาต้องตรวจคันก่อนบ่ค่ะตรวจท้องก่อนบ่
ถ้ามีลูกติดลูกอย่างก็ไม่ได้ตรวจแล้วครับ
ตรงไหนอย่างไร ชี้ถ้ากรรมการยังไม่บอกให้หยุดท่านเดินไปเรื่อยๆครับ
มีลูกมีอย่างไม่ได้ตรวจ
ค่ะเมื่อนี้เขาเอามาจังไดค่ะ
เดินไปเรื่อยๆนะครับ
เอามาประกวด
เอามาประกวดเราได้รางวัลหลายบ่พี่
ได้รางวัลได้หลายสนามครับ
ในเรื่องของผู้จูงนะครับก็อยากจะนำเรียน
ค่ะ ให้ได้ว่าตัวนี้เป็นควายที่งามจ้ะงามแล้วก็ลักษณะเด่นก็คือแบบว่า
ฐานของ
โครงสร้างใหญ่จ้ะ
จูงก็มีส่วนสำคัญ
โครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่จ้ะหนังหนา
ผู้จูงจะช่วยทำให้ควายเนี่ย
ดีเนาะจ้ะ
สามารถ
ที่สำคัญขาใหญ่ใหญ่พี่น้องมึงดูขาเราใหญ่แฮง
เอาศักยภาพที่มีอยู่ในตัวของเขาเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุด
ขาใหญ่ดีจ้ะ
นั่นแปลว่า
อันเราอายุได้เท่าไหร่แล้วคะ
ตัวเนี่ย ยืนอยู่กับที่อาจจะมีจุดด้อยนะครับ
อายุ 6 ปีครับ
6 ปีโอ
เดินเนี่ยสง่างาม้ นะครับมีความ
ใกล้จะได้เป็นเจ้าพ่อแล้วตอนเนี้ย
smooth มีความก้าวย่างที่ดี
<laughs> อายุ6 ปีแล้ว เอาจังไดไปบ่ฮอดเมืองภูเขียวเฮาก็มาถ่ายอยู่นี่ล่ะ
รวมทั้ง พี่น้องครับ
อยู่หนองบัวลำภูให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ
เนี่ย
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเฮาไว้นะค่ะ
086ครับ
บางท่านไปฝึก
086
867
ให้ควายยืน
867
6945
6945 จ้ะ
ก้าวย่างออกไปด้านหลัง
อันซื้อฟาร์มหยังก็ค่ะ
ควายไทยผู้ใหญ่บรรทมครับ
ขาหน้าก็ ออกมาก
ควายไทยผู้ใหญ่บรรทมฟาร์มเนาะจ้ะเนาะอยู่อำเภอ
ต้องให้อยู่ ตรง ที่เป็นแนวธรรมชาติ
อำเภอภูเขียว
ภูเขียวตำบลโอโล
จะทำให้ควายแสดงศักยภาพที่ดีออกมานะครับ
จังหวัดชัยภูมิจ้ะพี่น้องจ้ะ ให้ได้ว่าเป็นควายที่สวยงาม
หลายท่านเคยเห็นว่าอยากให้ควายตัวยาว
อีกตัวหนึ่งของเมือง
เอาขาหลังยื่นออกไปด้านหลังมากจนเกินไป
ชัยภูมิ จ้ะบ่แพ้ตัวอื่นคือกันนี่
นะครับ ถ้ายืนเหมือนหมา
งามสุดยอดเลยจ้ะ
นะครับท่านคงจะเคยเห็นเวลาเขาประกวดหมาอาเซียน
จ้ะ มื่อนี้เอามาจากโตค่ะ
โอ้โหจะล้ำบั้นท้าย
เอามา 3
เอามา 3ตัว
ออกไป
โอ้เอามา3 ตัวเดี๋ยวขอเบิ้งอีก2 ตัวเนี่ยค่ะ
มากมาย ลักษณะนั้นเป็นการยืนของหมาของควายเนี่ย
มื่อนี้
เราพยายามที่จะให้ขาหลังอยู่ในแนว
ฟาร์มควายไทยผู้ใหญ่บรรทมแล้วเอาควายมาประกวด3 ตัวน้ำกันจ้ะ
ให้ นะครับพุงไม่หย่อน อันนี้มันก็จะกลบ
จ้ะตัวนี้ตัวควายเผือกนี่ซื้อหยังค่ะ
เขาได้
เทพขาวครับ
นะครับนั่นแปลว่าผู้จูงมีส่วนสำคัญนะครับที่จะ
จ้ะ แล้วเป็นลูกของหยังคะนี่
ลูกเทพมังกรครับ
ทำให้
ลูกแก้วลูกหยังเกาะ
เทพมังกรครับ
เทพมังกรจ้ะ
สัตว์หลายชนิดเนี่ย
ตัวนี้เคยประกวดใส่บ่ค่ะ
สำคัญกับผู้จูงมาก
ประกวด
ประกวดไอ้ได้รางวัลบ่ค่ะ
ได้รางวัลที่สารคาม
ได้รางวัลที่ 2โอ
โอ้โหผู้จูงนี่สำคัญมา นะครับ
สวยมากๆอันนี้ลักษณะดีลักษณะเด่นเราเป็นยังไงคะ
ไปข้างหน้านะครับไม่ใช่
จะมีโครงสร้างดีครับ
โครงสร้างดีเนาะ
หันไปมองคน
สูงไง
จ้ะ
ข้างๆไม่ใช่แบบคอยจะกินอาหารที่อยู่ในมือหมาจะ
เราเป็นลูกของยังเกาะ
ลูกเทพมังกรครับเทพมังกร
ล่อด้วยอาหาร
ลูกเทพมังกรจ้ะลูกเทพมังกร
จะมีฮอทดอกมีถั่วมีอะไรเนี่ยอยู่ในมือแต่ในควายเนี่ยไม่ต้องควายบางตัวเนี่ยกระซิบข้างหูรู้เลยไม่ต้อง
เมื่อนี้เราประกวดรุ่นไหน ประกวด รุ่นน้อยครับรุ่นไหนฟันน้ำนมครับฟันน้ำนม
ครับ
อ๋อ
จูเนียร์ครับ
เพราะว่ารู้ใจกับพี่จูครับ
จ้ะประกวดรุ่นน้อยเอาจังใดของเขา
ผมเห็นควายหลายตัวมีหลายเจ้าของก็ชอบบอกดีๆนะลูกรอบนี้ก็เป็นรอบชิงอย่าทำให้พ่อเสียชื่อนะ
ขอให้ได้รางวัลได้จ้าเด้อจ้ะ เอาตัวต่อไปได้ค่ะ เอาตัวนี้คืองามแท้ค่ะนี่หน้าตาใสดีดีเนาะ
นะครับ บางคนก็ พูดเบาๆใส่หูนะครับ
แววตาดีดีตัวนี้แววตาสวย
หอมแก้มมันหน่อยแล้วก็
ตัวนี้เราเป็นลูกของหยังค่ะ
ลูกเบิ้มพันล้านครับ
ครับอันนี้ก็เป็นการสื่อสารเพราะว่าควายไทยเราค่อนข้างจะเป็นสัตว์ที่อยู่
ลูกเบิ่มพันล้าน อายุเท่าไหร่แล้วค่ะ
อายุตอนนี้ 15 เดือนครับ
ใกล้ชิดกับพวกเรามายาวนาน
อายุ15เดือน
เครื่องมือ
เคยประกวดใส่บ่ค่ะ
หนังแล้วเพิ่งมาสนามแรกนะ
หลายอย่างอาจจะไม่
โอ้
ตามเนื้อ
พี่แรมก็ขออวยพรให้ได้รางวัลนะคะค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่การจัดท่า
เมื่อนี้ให้ได้ว่าเอามา 3 ตัวเนาะ
ครับผม
จ้ะ
ผมเห็นว่า เจ้าของหนึ่งควายหนึ่งรวม
ตัวนี้แม่เราอันสูงบ่ค่ะ
แม่ 150
กันออกมาต้องเป็นหนึ่ง
โอ้แม่สูง 150 แล้วอายุเท่าไหร่แล้วคะนี่
เขาเรียกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งต้องเป็น
15 เดือนครับ
ไม่ใช่
15เดือน
จูงไปด้านหน้าถอยหลังพอจะให้ถอยหลังดันหน้า
จ้ะ
เหมือนหมูนะหมู
เนาะพี่แรมก็ขออวยพรให้ฟาร์ม
เนี่ย แต่ถ้าดึงหางมันจะโดน
ได้รางวัล หลายๆรางวัลนะคะเด้อค่ะขอบคุณมากค่ะ
หมูนี่เวลา คอเนี่ย ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเจ้าของแก้วขวัญแม่นบ่ค่ะ
ครับก็
แคทคนควายควายน่ะแม่นบ่ค่ะอันแก้วขวัญมาบ่ค่ะเมื่อเนี่ย
ต้องดูด้วยนะครับว่าตอนเนี้ย
บ่ครับมาแตลูกครับ
มาแตะลูกใส่ค่ะ
เท้ามันตรงหรือยัง
ตัวนี้เตี่ย
ท่านก็ขยับ
ครับ
โอ้พี่น้องจ๋าเมื่อนี้เฮามาพ่อ
ด้วยนะ เนี่ยผมบอกเทคนิคให้
ลูกของเจ้าแก้วขวัญ
ขยับซ้ายขยับขวามันอยู่ในตำแหน่งที่พอดี
แก้วขวัญตะเกาเนี่ยเป็นควายของแม่ดาวจ้ะเป็นควายของแม่ดาวอยู่กับเสี่ยอุ่นจ้ะ
นะ ขาหน้าเป็นไง หนีบเข้าหากันมากไหม
เมื่อนี้เฮาก็ได้มาพ่อลูกเราแล้วจ้ะ
บางทีเอาขาหน้าหนีบเข้าหากัน
ตอนนี้จะเอาเข้าประกวดติค่ะ
อกนี่รีบเลย
ครับ
นะ
รุ่นต่อไปนี่แต่พี่
หน้าอกก็จะ
ครับ
อก
ไอประกวดรุ่นน้อยแม่นบ่
บ้านเราเรียกว่า ลูกมะพร้าวนี่นะอกลูกมะพร้าวไม่ใช่เนื้อมะพร้าวนะ
ครับรุ่นความสูงบ่เกิน 140ครับ
ความสูงไม่เกิน
เนื้อมะพร้าวจะอยู่ที่บั้นเท้า
140 ค่ะกำลังให้ยาให้อาหารอยู่เนาะจ้ะ
อกลูกมะพร้าวเนี่ย ตรงด้านหน้าเนี่ยนะครับ
มื้อนี้มานำกันจากคนค่ะ
หลาย
ทำยังไงมันกว้าง
มาหลายอยู่แม่นบ่
ครับ
<laughs> อันคุณแคทมาบ่ค่ะมื้อนี้
การยืนมีส่วนสำคัญ
มาครับ
เรา
จูง
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ
จูงไปประกวดอยู่แม่นบ่เห็นเราอยู่แวบๆแต่ว่าบ่ได้ถามกันว่างหั่นนะจ้ะ
กล้ามเนื้อลูกมะพร้าว
อันในฟาร์มเฮามีตัวใดตัวเด่นค่ะ
เฉียงกับสวาบลงไปข้างล่างนะครับตรงนั้น
นี่ดาวสยามครับ
ที่
กับเกี่ยวขวัญครับ
ถ้าควายตัวไหนเนี่ย
พี่สะดวกอันพาบางยางเบิ่งได้บ่หรือว่า
ยืนหลัง กล้ามเนื้อตรงนี้จะหาย
ค่ะขออนุญาตค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ขออนุญาตพาชมควายงามเนี่ยค่ะค่ะ
วิธีการ ที่ไม่ผิดระเบียบไม่ผิดกฎกติกา
ที่ฟาร์มมีสองสายพันธุ์นะคะ
นะครับ
มีสองสาย
เอาละนะ
จะมี
พันธุ์
ทีนี้ผมอยากจะย้อนมานึกถึงเรื่องของ
แก้วขวัญเป็นควายเผือกนะคะที่เป็นแชมป์กระบือปี
อัตลักษณ์
62 แล้ว
ค่ะ
ควายไทยเรา
ก็มีดาวสยามค่ะดาวสยาม
มีดาวสยามตัวนี้ใช่ไหมคะ
ดาวสยามตัวนี้เลยค่ะนะคะ
โอ้ค่ะ
ณปัจจุบันเนี่ย
สังกัดคนไฟไฟฟาร์มนะคะ
พวกเราทั้งรวมทั้ง
อยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่อุดรธานี
กรรมการที่อยู่ในสนาม
อยู่ที่
ค่ะ
ด้วยนะครับผมด้วย
อุดรธานีอำเภอ
อำเภอกู่แก้วค่ะ
ได้เป็นคณะกรรมการในการยก
กู่แก้ว
ค่ะ
ร่าง
อัน
อ๋อ
ในเรื่องของอัตลักษณ์ควายไทยที่จะเอาไป
นี้คือดาวสยามอายุ3 ปี7 เดือน
ค่ะพ่อตัว
จด
พ่อ
นั้นค่ะ
ทะเบียนเป็นควายโลก
เขาเสียทองคำค่ะ
พ่อเป็นเสี่ยทองคำ
ณปัจจุบันเนี่ยเรา
ค่ะแม่เขา
อ๋อ
ทำทั้งควายดำและควายเผือก
แม่ดาวทองของดาวซีพี
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเราเอาควายเผือกกันแล้วกัน
อันนี้ลูกชายค่ะสีสยาม
ควายเผือกกำลังอยู่ในสนามนะครับ
อันนี้ลูกชายเขาใช่ไหม
เรื่องของควายเผือกเองเนี่ยนะครับ
9 เดือน
ค่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นควายที่
ขออนุญาตชมความสวยของเขาได้ไหม
มีคู่กับควายดำมายาวนาน แต่ว่ามีคนจะถูก
ที่มหาสารคามล่าสุดค่ะ
ถ้าเราเปรียบเสมือนกับเหมือน
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นแกรนด์แชมป์ที่สักไคร้ค่ะ
คนผิวดำกับคนผิวขาวครับ
โอ
เวลาไปผสม้
หนองคาย
เป็นแกรนด์แชมป์ด้วย
พันธุ์กันในลูกออกมาจะดำมากกว่าขาว
ค่ะที่สักไคร้หนองคายค่ะ
เพราะว่า
คือ
อืม
ผิวดำเนี่ยมันเด่น
ได้มาสองแกรนด์แชมป์ติดกันของสนาม
นะครับ แต่ไม่ได้หมายว่าผิวขาวด้อยนะ
อ๋อ
ค่ะ
พวกเราก็อยากผิวขา
อันนี้เป็น
โอ้โ
วใช่ไหม
สนามที่ 3
หป้าทิโถ
พวกเราอยากด้อยใช่ไหม ถูกไหมครับ
<laughs> ยังค่ะตัวนี้สวยมากค่ะลักษณะเด่นของเขาคืออะไรคะ
ผมหยิกกับคนผมเปียก อย่างเงี้ย
อ่า
หัวหยิก
ลักษณะเด่นของเขาคืออะไรคะ
ไปเรียน แต่งงานกับคนผมหยิก
<laughs> ตาแต้มแก้มจ้ำเหรอคะ
ลูกออกมาจะเป็นผมหยิกมากกว่า
คอใหญ่
เพราะผมหยิก
จ้ะ
อันนี้เข้าใจนะครับ
เข่างามเนาะ
ทีนี้เรื่องของควายเผือก
งาม
จ้ะ
เช่นกันนะครับก็
หน้าตารอ
ตาแต้มแก้มจ้
ลักษณะนี้เป็นลักษณะที่
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ถ้าพูดถึงในลักษณะเชิงเศรษฐกิจ
กะโหลกเขาใหญ่เนาะ
ำค่ะ
ถ้าเราเอาเนื้อเอา
ใหญ่มากใหญ่
ปู่เขาแสนอุทัยค่ะตาเขาดาวซีพี
หนังออกไปเนี่ย เหลือเฉพาะเนื้อเนี่ยมันไม่ต่างกับ
อ๋อปู่แสน
ก็
ควายดำ
อุทัย
ค่ะตาดาวซีพีก็
นะถ้าเรามองในแง่ของเศรษฐกิจ
ตาดาวซีพีก็เอามาผสมกัน
ถ้าเรามองในแง่ของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับที่เป็น
ผสมกันลงตัวออกมาเป็นดาวสยามค่ะ
โอ้สุดยอดค่ะ
ลักษณะทางพันธุศาสตร์
ค่ะ
สูงเท่าไหร่นะคะเนี่ย
ควายเผือกเนี่ย
170ค่ะ
มันเป็นควายที่มีผิว
170 ป้า ดเกอบเท่ากับช้างอุดร
ค่อนืข้างที่จะเป็น
ใกล้แล้วค่ะใกล้แต่เขาอายุ3
ตอนเนี้ยใกล้แล้ว
ปี 7 เดือนค่ะตอนเนี้ย
นะครับผิวจะออกชมพูชมพู
ช้างอุดรเขาอายุแก่กว่านี้เนาะ
ค่ะเขา5 ปีแล้ว
ก็เป็นที่ต้องตาต้องใจ
โอ้มีโอกาสที่เขาจะเติบโตได้กว่านี้เยอะเลย
ได้ค่ะได้
นะครับ
ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่
แล้วอาหารหลักๆเราให้กินอะไรคะ
กินหญ้าแพงโกล่าค่ะ
มันก็มีลักษณะที่เป็น
กินแพงโกล่า
กับฟางค่ะหญ้าแพงโกล่าแห้งค่ะ
ลักษณะที่บ่งบอกถึงความเป็นควายเผือกที่เป็นควาย
อ๋อค่ะ
แพงโกล่า
เผือก
แพงโกล่าเขาจะมีไนโตรเจนสูงเนาะ
ไม่พึงประสงค์
ใช่ค่ะ
ควายก็เลยตัวใหญ่
คำว่าพึงประสงค์นี่ก็คือมีลักษณะที่
ใช่
อันนี้เลี้ยงยากไหมคะ
ค่ะ
เลี้ยงยากไหมนี่
ไม
ไม่ยากเขาเป็นควายใจดี
่ลักษณะที่มี
เชื่องเหรอคะ
เชื่องค่ะ
สีดำมาแปดเปื้อนจน
โอ
เนี่ย้เข้าไปจับได้เลยค่ะ
เกินไป มีได้แต่ต้องไม่มาก
เหรอคะ ขออนุญาตจับหน่อยนะลูกนะ
จับได้เลยค่ะ
เช่น
เอ้
ไม่
ลักษณะสี
ย
เป็นไรค่ะ
ตกปลา
จับได้ดาวสยาม
สีตกปลา
ค่ะ
ใจดี
ดาวสยามค่ะโอ้สวยมากเลยเพิ่งมาเห็นตัวจริงวันนี้แหละ
ที่ว่านั้นก็จะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่บริเวณจมูกอยู่ที่บริเวณที่ เขา อยู่ที่ผิวหนังอยู่ที่โคนหางอยู่ที่หัวตา
ตอนที่ไป อ่านก่อนๆนะไม่เห็นเขา
ประมาณนั้นนะครับที่เป็นตกปลา
ค่ะ โอ้สวยมากอ๋อหนูก็เชื่องเถอะลูก
ถ้าควายตัวไหนเป็นควายเผือก
เนี่ยหนูง่วงนอน
โอ้หนูทำไมเชื่องจังเลยลูกโอ้โหสุดหล่ออันนี้เขาเปิดผสมยังไงคะเนี่ย
มีสีดำแปดเปื้อน ไม่ว่าจะเป็นที่
เปิดผสม
ผิวหนังที่ขนตา
ผสมจริงอยู่ที่10,000 บาทนะคะ
ต้องขาวใช่ไหมครับ
รอคะ
ค่ะ
ป้า
จมูก
แล้วก็
ดผสมจริง 10,000 บาท
มีตกกระน้อยที่สุด
จ้าแล้วก็ผสมเทียมก็12หลอด 5,000 บาท
หรือกีบ บ้านเราเรียกว่าเล็บเนี่ยเนาะมีเสี้ยน
ผสมเทียม 12 หลอด 5,000 บาท
ดำเนี่ยน้อยที่สุด
ค่ะ
ราคาก็
หรือมีเขาเนี่ยมีเสี้ยนดำน้อย
ธรรมดาปกติ
ธรรมดา
ที่สุด
เกษตรกรจับต้องได้
มีผู้หางที่เป็นสี
ค่ะ
ก็ไปที่ฟาร์มได้เลยนะคะคนควายควายฟาร์ม
ออกสีขาวมากที่สุด อันนั้นคือเป็นลักษณะที่
อยู่
อยู่ที่ไหนนะคะ
โดดเด่น
ที่
นะเป็นลักษณะที่โดดเด่น
อำเภอ ตำบลคอนสายอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ดังนั้นก็จะเป็นจุดหนึ่งที่คณะกรรมการจะเอามาพิจารณานะครับ
อ๋อขอฝากเบอร์โทรไว้หน่อยค่ะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับลักษณะทางเศรษฐกิจ
ค่ะนี่ค่ะ 095
095 9
อื่นก็จะเหมือนควายดำ
928 9887 ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างลักษณะ
095 928 9887
9887 ค่ะ
ความ
นะคะ
ติดต่อคุณแคทได้เลย
กว้างของสะโพกกล้ามเนื้อของสะโพกเต็ม
ติดต่อคุณแคทได้เลยหรือไปที่ Facebook
ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยระบบเต้านม
คนไฟ
แคทคนควายควาย
ดีไม่ดีอย่างไร
ใช่ค่ะ
จ้ะ
การวางเต้านมดี
ใช่
โอ้สวยมากค่ะ
ไหม ลักษณะหางที่เหมาะสม
ถ้าได้ยืนออกมาแบบตรงนี้คงจะมีเสน่ห์เนาะแต่ว่าพื้นที่มันแคบเนาะ
หรืออัตลักษณ์อื่นเช่นวงเขา
พื้นที่มันแคบ
ที่เหมาะสมเป็นยังไง
ตอนที่ควายไปซุ้มกันนะเนาะ
หรือว่าลักษณะที่เป็น
ได้ค่ะ
อันนี้จะเอามาประกวดอีกไหม
เพราะว่าในควายเผือกมัน
ใช่ค่ะ
โอ
ลงสนามอีก
จะไม่มีลักษณะตาแต้มแก้มจ้ำให้เห็นถูกไหมครับไม่เหมือนควายดำ
้ พี่ว่าในอนาคตเขาคงจะหล่อกว่านี้
ดังนั้นก็เป็นลักษณะเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ
3 ปี 7
สามารถที่จะ
นี่ลูกชายค่ะ
เดือน อัน
พัฒนาเป็น
9 เดือน
นี้ลูกชายเขา
ควายใหญ่ขึ้นนะครับการออกตัวของกล้ามเนื้อก็จะ
พ่อจ๋ามาดูลูกชายเขา9
เดือน9
มากขึ้น
เดือนค่ะ
เดือนก็
นะครับ
อันนี้อายุแค่9 เดือน
อนาคต
อีกส่วนหนึ่ง
นะนี่
อนาคตก็อยู่
นะครับที่
อายุแค่9 เดือนเหมือนอายุ2 ปี
เป็นลักษณะที่โดดเด่นของควายเผือกเราก็คือเรื่อง
ใช่ค่ะเขาตัวใหญ่เหมือนพ่อ
ตัวใหญ่มากๆค่ะ
ของ บางตัวอาจจะมีปาน
อันนี้เราก็จะมาประกวดเหมือนกันเหรอคะ
จ่าประกวดเหมือนกันค่ะ
มีปานดำมาแปดเปื้อน
สวยมาก
อันนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะที่
อันนี้ตามพ่อมา
ๆ
ความบริสุทธิ์มันน้อยลง ปานเนี่ยต้องไม่มีจะยิ่งดีนะครับ
วันนี้ก็ขอบคุณ
ต้องไม่มีเลย
ชื่ออะไรนะคะ
ค่ะแคทค่ะคนไฟไฟป่า
นะอันนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นจุด
อ๋อค่ะขอบคุณคุณแคทมากๆค่ะ
การมีปาน
เดี๋ยวขออนุญาตไปซุ้มอื่นก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะวันนี้เอามาจากโตค่ะ
มีลายพราง
และตัวสุดท้ายที่ท่านได้ไปต่อนะครับหมายเลข7ครับ
เอามาตัวเดียวเนาะ ตัวนี้แล้วสูงเท่าไหร่ค่ะ
ว่าจะไป
หมายเลข 7ครับ
ว่าอะไร
วัดแล้ว
หงส์หยกครับ
145
145
เอานะครับ
ตัวนี้เคยประกวดใส่บ่ค่ะ
นอกนั้นก็นำไปของท่านไปพักผ่อนนะครับ
เคยสองสนาม
ได้รางวัลบ่ค่ะ
ได้แชมป์มอขอครับ
ได้แชมป์มอขอ
ใช่ครับ
ก็เข้มงวดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
สุดยอดเลย
แชมป์บอระบือ
10 ตัวในสนามต่อไปนี้
กับแชมป์บอระบือโอ
ฟันน้ำนมจู
้
มีถ้วยรางวัล
เนียร์
ฟันน้ำนมจูเนียร์
แน่นอนนะครับ
โอ้โหชื่นใจครับชื่นใจ
โอ้ วันนี้เอามาประกวดรุ่นขึ้นมาอีกเตี่ยรุ่น
ครับ
senior แล้วใช่ไหม
ใช่ซีเนียร์
เรื่อง
<laughs> น้องแสดงว่าน้องสูงไวมาก
ใช่ครับ
โอ้อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ปี6 เดือนครับ
ปี6 เดือนโอ้ปี6
มาจากเบ้าเดียวกัน
เดือน ถามแล้วค่ะว่าเราเป็นลูกจังไดลูกไผ่ลูก
พ่อเขาเป็น
หันหน้าเข้าข้างๆนะครับอย่าเอาเข้าไปชิด
ซื้อมิโชคครับ
โอ้พ่อเขา
เป็นเลนของเพชรอุดร
มากนะครับ
โอ้พ่อซื้อว่ามีโชค
ขอบนะครับ
ครับ
อย่าชิดขอบมาก
เรียนของเพชรอุดร
พอแกนค่อยงามครับบันตาด
เดี๋ยวกรรมการจะเดินไปดูได้
อ๋อค่ะค่ะ
บันตาดสีธาตุ ครับ
มิน่าล่ะเขา
แม่เขา ลูกเพชรอุดรมันลงเราพอดีลงเราเพชรอุดร
ค่ะ ค่ะ
เชิญนะครับ
พอดีครับต้นสาย
มิน่าล่ะเขา
ขอต้อนรับท่านนายก
โครงสร้างดีโครงสร้างสวยแบบหน้าตาก็งามสิแม่
การที่คณะกรรมการดูจากด้านหลัง
ตัวนี้อายุแค่หน่อยๆก็ยังรอปันนี้ยังงามปันนี้
การดูอะไร
พัดลมตรงนี้ไหมลูก
เดี๋ยวขออนุญาตควายเป็นเพศไหนคะ
เพศผู้ครับ
เพศผู้โอ้ผิว
เปรียบเทียบ
ตั้งเอาพัดลมมาตั้งตรงนี้หน่อยลูก
พรรณเกลี้ยงเก่าดีดีจ้ะป้อนอย่างเดียวค่ะเนี่ย
ตอนหย่าอยู่ครับแพงโกลา
ป้อนหยาอยู่ติ <laughs> ขาดว่าได้เนาะแพงก
สังเกตการ
ครับ
ลาเนี่ย
ถกกันว่าสะโพกของตัวไหน
จ้ะ จ้ะเมื่อนี้กองเชียร์มาล้นสนามจ้ะค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> จ้ะเอาวันนี้พี่แรมก็ขอให้ได้รางวัลอีกนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้เขาสิไปแบบเร็วๆพี่น้องเพราะว่าควายหลายแห้งจ้ะ
สวยทุกตัว
ขออนุญาตมาซุ้มนี้หน่อยนะคะขออนุญาตค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเอาเล่มนี้มาไกลจ้ะ
เอา บ้านเดียวกันตัวนี้แม่ <laughs> มาพอกันอีกแล้วจ้ะ ไอ
มาไกลเนาะ
มาไก่ค่ะพี่กับมาไก่คือกัน <laughs> ขออนุญาตถามพี่ซื้อยังค่ะ
ครับ
พี่ยังค่ะ
โยธินครับ
พี่โยธินเนาะอยู่อำเภอใดพี่
อำเภอชุมแพ
อำเภอชุมแพข่างกันกับภูเวียงนี่แหละพี่น้องบ้านเดียวกันขอนแก่นคือกันจากมื่อนี้เอาควายมาประกวดจากตัวค่ะ
เอามาสองตัว
เอามาสองตัวตัวนี้กับตัวทั้งหลังพี่
แมนครับ
จากตัวนี้เราซื้ออย่างค่ะ
ตัวนี้เจ้าเพชรตะวัน
เจ้าเพชรตะวัน
ครับ
พี่อยู่ตำบลใด
ตำบลวังหินลาด
ตำบลวังหินลาด
อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ครับ
วังหินลาดเขาเคยไปไทย
แล้วนี่เคยไปไทยตรงแต่ข้อเก่าอ่ะ
โอ้
ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา
ที่วัดเคยไปอยู่สองเที่ยแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เคยไปสองเที่ยตอนนี้ย้ายเขามาใหม่แล้วยังไม่ได้ไป้
โอ จำได้บ่จำได้บ่พ่อ
ตอนนั้นไม่แยกครับคุณลุงครับไม่ได้แยกแต่ที่นี่เราแยกนะครับที่นี่
น้องคนสวยลูกสาวเรานะ น้องหยังก่อค่ะ
น้องนุ้ย
เราแยกแกนแชมป์ประกวดกันต่างหากเลยนะครับ
น้องนุ้ยน้องนุ้ยเอามื่อนี้ ได้เอาควายมาประกวดอีกแล้ว
อยู่อำเภอสักไคร้ว่างั้นก็
ของท่านนายกสมาคมอนุรักษ์และ
ค่ะ
ได้ที่ห้า
พัฒนาควายไทยเลยนะครับ
แต่ที่หาอยู่โอ้
กำลังใจอย่างยิ่งแล้วก็ดีตรงไหน
สุดยอด เอ๊ะตัวนี้ตอนที่หนูไปไทยแล้วอยู่บ่
บ่หังก็เอาเข้ามาครับ
เพราะว่าเสมือนสาวงามนะครับ
ติค่ะ เอาเข้ามาได้
เอาเข้ามาตั้งแต่วันที่
เชียอยู่ฝั่งนี้สาวงามยุโรปสาวงามแอฟริกา
20 ธันวา
ไว้นี่แต่ค่ะ
มันแยก
ครับ
โอ
ทวีปมันก็
ได้4 เดือน
้
5 เดือนแล้วล่ะ
เอาเข้ามาแพงบ่พี่
แต่ตราบใดนะ อย่างลุงนภัส
ขออนุญาตถามได้บ่
เอามา
เนี่ยชอบสาวสวยหมวยอื่น
โล 2 ขีด
โล2 ขีด
เชียร์อย่างเดียว
ว่าธรรมดา <laughs> โล2 ขีดป้าดที่ตัว
แต่ถ้า
อันที่ไปเอามาถ้าใส่ก่อนเนี่ยฟาร์มใด
เอามาจากลพบุรีครับ
เป็นการ
ลพบุรี
อำนาจฟาร์ม
ขาว
เราเป็นเชื้อเถาเราก่อจังใดค่ะ
ไม่ต้องขาวจั๊วอะไรเงี้ย
เราเป็นลูกซ้ายของลุงเพชร
ก็อาจจะมีความ
ลูกชายของลุงเพชร
เพราะฉะนั้นการที่แยกเป็นแชมป์ออก
แม่ดาวซีพี
จ้ะ
ควายเผือก
อันไปเห็นเราจังใดมักเรามองใดจังใดแบบใด
น้องหนุ่ย
น้องนุ่ยเบิ้งให้ติค่ะ
พ่อกับไปเบิ้ง
ลูกสาวเราเก่งเก่งตัว
พ่อกับเลียนไปเบิ้ง
คนสวยน้องนุ้ยคนสวย
พ่อเราเป็นบอสแต่ว่า
นั่นแปลว่าควายเผือก
เพราะ
ลูกสาวเป็นบิ๊กบอส
ไม่ด้อยกว่าควายดำ
ลูกสาวเป็นบิ๊กบอสแต่ว่าลูกสาวเนี่ยสวยมากๆ
ตัวนี้ก็ถ้าพี่น้องสนใจอยู่แถวภูเวียงเขาก็มาหลายตัวละเมียงเก่ามาหลายตัวแล้วมาผสม
จ้ะ ติค่ะ
เจ้าเพชรตะวันนี่
แกมาเลยติพ่อพี่
ครับเอาตัวแม่มาเลย
โอ้
แถวเมียงเก่าก็มา
เขาเปิด
แก้วฟ้า
เท่าใด
ที่ได้เคลมแชมป์ตัวแรกควายเผือก
เปิดผสม 3,000 ครับ
ผสม 3,000
คือแก้วฟ้า
มีเสียให้ตัวหนึ่ง
รับประกันพร้อมมันบ่
ตัวที่สอง
รับประกันจนติด
แถมเสื้อให้พร้อม
ขวัญ
เอาคือดีเถอะ
แถมเสีย
ที่ได้ถ้วยพระราชทานนะครับ
ใครตัวบ่แถมค่าน้ำมันรถพร้อม เอาพี่ฝากเบอร์โทรไว้นะคะ
คนละสายนะครับ
061
แก้วฟ้าเป็นลูกพญาหอนนะครับแล้ว
061 998
998 9593
ก็
9593จากพี่น้อง
แก้วขวัญเป็นลูกของ
ตัวนึงของสุดสแนน
สุดสแนนมาเบิงค่ะ
ร้านชลบุรีนะครับ
ของสุดสแนน
ไอ้โชคหรือร้านชลบุรีนี่นะครับ
ตัวนี้ก็งามอยู่ดี
แก้วฟ้า
ท้ายของน้องนุ้ยจ้ะ
นะครับ
จำ
ตัวนี้เจ้าสุดสแนน
แก้วฟ้าอยู่กับนาย
รู้สึกว่าเฮาสิได้ไปพ้อกันอยู่เด้เนาะ
เป็นควายเผือกสองตัวที่ได้
ตอนนั้นได้พ้อกันบ่เหรอ
บ่
แชมป์ที่ชนะควายดำ
ทันมา
แม่นบ่
นะครับ
ขับขายขับขาเตี้ย
เด้พ่อเก่าบ่ทันมา
ก็ชนะควายดำอยู่ครับแต่ไม่ใช่ช่วย
เตี้ยโอ้จ้ะ เอามาประกวดรุ่นไหนพี่
รุ่นความสูงไม่เกิน
อ๋อรุ่นน้อย
สอง
140จูเนียร์
ตัวนี้นำกระบือแห่งชาติด้วยครับ
รุ่นน้อยจ้ะ โอ้จังใดก็ขอให้ได้รางวัลนะพี่เด้อค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ เป็นตาฮักอยู่ ว่าจังใดสิไปทั่วมื้อนี้จังใดสิไปทั่วถึง
ส่วนค่อยดอนมาบ่
ไอ้อ้วนบ่ได้มาแล้วอยากลูกน้อยลูกเราหัวก็ได้20มื้อ
ตอนนี้คงจะเหลือ5 ตัว
แล้วอยากลูกน้อยไอ้อ้วนนะจ้ะ
จะจอยเขาก็ติวอยู่กลางทงคุณครับ
เดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นจ้ะแล้วนี่อ้วนขึ้น
ครับ10 ตัว
อันพี่ไม่ได้ใส่ค่ะเนี่ย
ทั้ง10 ตัวนะครับ
อุดรครับ
อุดร
ต้องคัด
อยู่อันอำเภอหยังค่ะ
อำเภอเมืองนี่นะครับ
อำเภอเมืองอุดร
ถึง10เป็นรางวัลช้มเชย
โอ จะเอามาประกวดรุ่นใดพี่
ให้ทั้ง5ตัว
รุ่น ร้อยบ่เกิน140
บ่เกิน140เนาะจ้ะเนาะโอ้ยผู้ป้อนให้กะคักเนาะ
ไม่ครับถือว่าเป็นรางวัลชมเชยทั้ง5 ตัว
ให้ป้อนให้กินกล้วยเด็กค่ะเนี่ย
ครับกินทั้งหญ้าทั้งกล้วยมันกินหญ้าแล้ว
อาหารเสริมคือกล้วยเนาะเขาจะได้มีโปรตีนมีพลังงานเยอะๆ
สรุปแล้ว 1 2 3 4 5แล้วก็รางวัลที่6 5 ตัว
อัน เราเคยไปประกวดใส่บ่คะเนี่ย
เขาก็มาเนี่ยครับ
เตี้ยอุ้ยเอาใจซอยค่ะพี่เอาใจซอยขอให้ได้รางวัลกลับบ้าน
น้ำนมความสูงไม่เกิน 140
ด้วยความภาคภูมิใจ ค่ะ
เพศผู้นะครับเอาเข้าสนามพักคอยเลย
ลูกยังก็ค่ะ ลูกเอกมงคลของไอ้
ของกุศล
กุศลไอ้กุศลรูปร่อน่ะ
นะครับ
ป้าลูกเอกมงคลจากเดือนแล้วนะพี่
140
14 เดือนจะ15แล้วครับเนี่ย
14 เดือน
ตัว
โอ้เราเด่นยังไงพี่เบาสู่ฟังเนี่ย
ก็ แข้งขาใหญ่เนื้อหนังดีแล้วครับ
แข้งขาใหญ่เนื้อหนังมังสาดีเนาะ เอิกกะกำลังสิใหญ่เนาะจ้ะ อัตลักษณ์ดีจ้ะรูปร่างดี ผิวพรรณงามจ้ะงามคือผู้ป้อนนี่แหละ <laughs> จ้ะ เอาวันนี้มาพอ FC จ้ะ
โอ้เบิ่งตัวประจำเลย
จ้ะ
นุ่งสินขึ้นกก
น้องอุ้ยก็มาหังแยกกันไปไทยควายมันหลายเนาะ
นี่ไม่ค่อยเห็นเล่าดอกเนี่ยเล่าลบ
แล้วหลบกล้องตัว อยู่หลังกล้องผู้เป็นเบื้องหลัง จ้ะ หนักหลาย3 กิโลมันแบกอยู่นั่นนะ งานหนักแฮง
ส่วนบ่มาเตี้ย
ไอ้อ้วนบ่มาจ้ะย่างลูกน้อย อันภรรยาเราคลอดลูก เราย่างลูกน้อยเบบี้ ลูกสองคนนี้เล่าน่ะแมนเราของบ่ได้ออกซื้อซื่อเมียเราบ่ออกซื้อ <laughs> เอาขอบคุณอะไรค่ะขอให้โชคหมานค่ะ <laughs> มาฝั่งนี้บ้างเจ้าทองสยาม เจ้าทองสยามมอเตอร์ไซค์ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตชมควายได้บ่ค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตชมควายงามค่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ ทองสยามตามป้ายเลยใช่ไหมคะมาจากไหนกันคะ
มาจากอุดร
มาจากอุดรอำเภอหนองหานโอ้ตัวนี้เราสูงเท่าไหร่คะ
ตอนนี้167
167ค่ะตัวนี้เป็นลูกของอะไรคะ
ลูกของเสี่ยทองคำครับเป็นน้องของดาวสยามนะครับ
ลูกของ อ๋อลูกเป็นน้องของดาวสยาม
ใช่
โอ้
เสี่ยทอง
ตัวนี้หลังเขาสวยดีเนาะหลังตรงดีดีเนาะ
ครับหลังตรงครับครับจุดเด่นก็หลังตรง
จ้ะ จุดเด่นคือหลังตรงแล้วมีอะไรบ้างคะ
ก็มีเรื่องของโครงสร้างครับเป็นอุทัยเลือดร้อยนะครับ
โครงสร้างใหญ่ อ๋ออันนี้เลือดร้อยเลยเนาะคะ
ใช่ครับเพราะว่าเกิดที่อุทัยด้วย
อ๋อค่ะเป็นสาย อุทัยจ้ะ
ตัวนี้ก็ติด1 ใน 3ทุกสนามครับ
เหรอคะตั้งแต่ไปประกวดมาเนี่ยติด1 ใน 3โอ้โหสุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยโครงสร้างดีมาก แล้วลำช่วงตัวเขาก็ยาวด้วยเนาะ ลำช่วงตัวยาวแล้วก้นก็สวย
ยาวถ้ายาวกว่านี้อีกนิดนึงก็จะดี
เนาะ
ลำนี้มันสั้นไป
ตอนนี้มันยังสั้นไปเนาะ
แต่ว่าเขากำลังขยายอยู่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันเพิ่งถ่ายมา1คู่เองครับ
อายุเขาเท่าไหร่นะคะเนี่ย
3 ปีครับ
3 ปี
แท้1คู่
ฟันแท้1 คู่อันนี้เราเปิดผสมหรือยังคะ
ก็เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
ค่ะ
ให้ทางพี่น้องทางอุดร
ค่ะ ค่ะเปิดในราคา
4,000 ครับผส
4,000 ผสมแท้หรือผสมตัว
มตัวเนี่ย
4,000 รับประกัน3 ครั้ง
ใช่ครับ
อันนี้เรามีเข้าโครงการไหม
มีด้วยครับ
ค่ะ
ดาว
เข้าโครงการราคายังไงคะ
โครงการตอนนี้กำลัง อยู่ในช่วงกำลังเตรียมเรื่องโครงการเพราะว่าโครงการเนี่ยเราจะทำไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่า ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นหมอด้วยแล้วก็
อ๋อ
ควายที่เข้ามาเนี่ยมันจะต้องมีการถ่ายพยาธินะครับแล้วก็ต้องมีการฉีดยา
ค่ะ ค่ะ
บำรุงตลอดนะครับ
อืม
ในระยะที่เข้ามา
ค่ะ
เข้าโครงการนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะมีการอุลตราซาวด์ให้
อื ม
สองครั้งนะครับระหว่างจนท้องแล้วก็ส่งกลับ
ค่ะ
โครงการตอนนี้ก็ยังไม่ได้เสนอเรื่องว่าจะคิดค่าใช้จ่ายยังไงเพราะว่ามันจะต้อง
อ๋อ กำลังเริ่มใช่ไหมคะโอ
ใช่ครับกำลังวางแผนอยู่ครับว่า
้ กำลังเริ่มจ้ะ
คือมาเราดูแลเรื่องสุขภาพให้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยแม่ควายมา
ค่ะ
ทางเกษตรกรยังไม่มีความพร้อมเรื่องของ
ค่ะ
การบำรุง
ค่ะ
ครับเพราะว่าก่อนจะผสมยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องมีการบำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับให้มันสูงขึ้นมาก่อนืมันจะได้ผสมติดได้ง่าย
อ ม ค่ะ
บางตัวเขาไม่ได้มีการไม่ได้บำรุงมา <laughs> ผสมก็ติดยากอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำแบบเป็นคอร์สไปเลยครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้ข้อมูลดีมากค่ะ
ครับ
พี่ขอเบอร์โทรฝากให้กับพี่น้องหน่อยค่ะ
ครับ
เบอร์ไหนคะ
086 ครับ
086
779
779
8166 ครับ
8166ค่ะถ้าอยากได้ น้ำเชื้อ
ทองสยาม
แบบว่าไปผสมเอง
ครับ
ที่อุดรก็โทรมาเบอร์นี้ได้เลย
น้ำเชื้อก็มีครับ
ค่ะ น้ำเชื้อก็มีเหรอคะน้ำเชื้อขายยังไงคะ
ก็ อยู่ที่ชุดละ 5,000 บาทนะครับ
ชุดละ 5,000 บาทโอ้เอาขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> หนองบัวลำภู
ครับ
เราซื้ออย่างค่ะ
เด่นกิจเจริญครับ
ไอ้อย่างก็
เด่นกิจเจริญครับ
เย็นจิตเจริญ
เด่นกิจเจริญ
เด่นจิตเจริญโอ้ นึกว่าซื้อเย็นจิตเด่นจิตเจริญ โอ้ เอา ขอชมความหล่อหน่อยครับ ขอชมความหล่อหน่อยลูก โอ้โห เอา
ตัวน้ำมัน
โอ้โหสุดยอดพ่อมาทางนี้พ่อ ตัวนี้เราสูงเท่าไหร่ค่ะ
ประมาณ165ครับ
165แล้วเป็นลูกของยังคะนี่
ของเจ้าเขาดินครับ
ลูกเจ้าเขาดิน
ครับ
โอ้โห เอาไงปะนี่ตีลูกเจ้าเขาดินป้าดมาคือพอเถอะเนาะ คือพอบักคักเอาตัวนี้เราเด่นจังไหนค่ะ
ก็
จุดเด่นมันก็คือกระโหลกใหญ่ครับ
ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับพี่
กระโหลกใหญ่
แล้วก็
น้องที่นำส่งมาประกวดนะครับวันนี้ตัว
โครงสร้าง หนังหนา
เงาครับ
ไหนที่ไม่เขียน
ยาวพร้อมเนาะจ้าเนาะ
ครับ
จะได้ฟรีอาบ
เรามีอีหยังที่คือพอเราบ่
เป็นรางวัล
ก็
กลับบ้านอีก
ทุกอย่างค่ายพอหมดทุกอย่างครับ
อย่างหนึ่งนะครับฟรีอาบน้ำสำหรับควาย
ทุกอย่างเลยเนาะ ทุกอย่างเลยเนาะจ้าเนาะ
เพราะว่าพ่อแก 168
มีให้รางวัลชนะเลิศทุกรุ่นนะครับ
จ้า แล้วเราเท่าไหร่ก็
แล้วก็มีชมเชยนะครับ
165 ครับ
165 โอ
ครับ
สำหรับ้ทีมอาบน้ำนะครับ
สุดยอดเลย ตัวนี้เปิดผสมบ่ค่ะ
ได้รับ
แม่นครับ
การสนับสนุนจากน้องอุ่นนะครับใจแสวงฟาร์ม
ตีผสมเท่าไหร่จ้ะ
ครับแรกเทื่อแรก2,000ครับพี่
นะครับ
ทับทะแรก2,000 โอ้ราคาพองามๆตัวเนี่ย
ครับ ครับ
จ้ะ
คันว่า บ่ติดทับให้อีกที่สองครับ
เตี้ย
ครับ
เราคิดราคาเดียวกันบ่ปะเนี่ย
แม่นครับ
ใน2,000รับประกันพร้อมมันบ่โอ้สุดยอดเลยอยู่อำเภอใดเกาะ
แม่นครับ อยู่อำเภอหนองบัวลำภูเลยครับ
อำเภอเมืองได้แต่
ครับ
อยู่ใกล้กันกับไอ้อันเขาดินบ่
บ่ครับคนละหม่องครับ
เตี้ย <laughs> คนละมอง
ครับ
โอ้ตัวนี้สวยมากเลยเราอยากให้เราอยากมาโชว์ความรอของเราจ้ะตัวนี้สวยมากๆจ้ะตัวนี้ประกวดรุ่นใดค่ะ
ฟันแค่สอง
ฟันแท้1 ถึง ฟันแท้1 ถึง 2คู่ใช่ไหม
ครับ
โอ้เป็นควายดำเพศผู้จ้า อันเราเคยประกวดไฟป่ะค่ะ
ตำแหน่งของหาง
ว่างหันไปประกวดที่อำเภอสะไข่ครับ
นะครับเป็น การก่อตัวของกล้ามเนื้อ
จ้ะ
จังหวัดหนองคาย
ของโค้งมน
ได้บ่
ได้ที่สองมาครับ
ได้ที่สองโอ้ได้รองแชมป์
ถ้าตัวไหนโค้งมนได้ดีนะครับก็จะเหมือน
ได้ที่สองโอ้สุดยอด ยอดมากๆจ้ะ
ลูกมะนาวนะครับนะ
มื่อนี้ก็เอามาประกวดอีก
ก็ตรงนี้ก็
พี่รามีก็ขอเอาใจซอย
ถ้าเรามองจากด้านหลัง
เด้อค่ะให้ได้รางวัลกลับบ้านค่ะขอบคุณมากๆค่ะค่ะ
ความโค้งมนของด้านข้าง เช่นกันนะครับ
ตัวนี้ควายของไผ่ค่ะ
กล้วยของประยุนฟาร์มครับ
ประยูนฟาร์มขออนุญาตชมความรอนะคะ
ครับผม
<laughs> ประยูนฟาร์มมาตาใส่ค่ะ มาตานากลาง
มาตาหน้ากลางครับผม
หนองบัวลำพูนี่เนาะจ้ะเนาะ
น้องบัวลำพูห้องนี่แหละครับ
จ้ะเอามาจากโตค่ะมื่อนี้
มา
ลายอยู่แม่นบ่
นี่แหละครับสี่ตัวแล้วครับผม
มาสี่โตมีตัวโตงามๆเนาะ
ครับ
ตัวนี้อายุเท่าไหร่ค่ะ
ไอ้สมรักเนี่ย3 ปี 5 เดือนครับผม
ไอ้สมรักเอาบ่แม่นเขาเคยพ้อกันอยู่เมืองอุดรอยู่ติ
ครับเคยพอกันอยู่ครับทุกคนครับ
ตีค่ะโอ้อยู่ทุ่งฝน
ครับ
ว่ามันเคยไปถ่ายทำเราอยู่จ้ะ ตัวนี้ได้รางวัลอย่างบ่ค่ะ
เคยได้รางวัลที่หนึ่งของอัน
ที่หนึ่งของน้าคำไฮเตี่ย
ครับผม
อ๋อ
ของคุณกี
จ้ะ
เบิ่งละเบิ่ง
โอ้ยเดี๋ยวจ้ะตัวนี้เราเด่นรางวัลจังไดพ่อ
เราก็หน้าตารอไอ้นี่หน้าตารอสายเต็มไป
หน้าตารอเนาะ จ้ะหน้าตารอเป็นลูกของหยังก่อนค่ะ
รอสาย ลูกของพ่อท้องคนอุทัยครับ
อ๋อค่ะ
ท้องคนอุทัยคือลูกชายคนอุทัยครับผม
จ้า
ครับ
แล้วอายุเท่าไหร่ก่อนค่ะพ่อ
3 ปี 5 เดือนครับผม
3 ปี 5 เดือนจ้ะ ตัวนี้พ่อให้ผสมน้ำบ้านบ่เปิดผสมบ่เท่าไหร่พ่อ
ผสมครับผสมครับ 2,000 บาทครับผม
2,000 บาทโอ้จ้ะ
ครับ
จ้ะ
จะเห็นว่า
<laughs> ตี มันดื้อตีพ่อ
กวนเขาตัวครับ
ตี
ครับผมเห็นแล้วมันกวนเห็น
เห็นคนงามๆแม่นบ่ตี
ตัวออกจากด้านข้างครับ
จ้ะ จ้ะโอ้งามตอนน่ะพ่อเนาะ งาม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  จ้ะ
มาแล้วมั้ง
จ้ะตัวใหญ่ดีอยู่พี่น้องตัวใหญ่งามอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตไป
ว่าได้นี่
อยู่ใกล้ๆพ่อเรา ขออนุญาตค่ะ พ่อจ้าอันเราได้ทับหลายตัวไปเนี่ย
กระทับได้เป็น
เตี๋ย
ร้อยแล้วครับผม
ท่านได้มีลูกเราออกมาไป
ยั่งครับยั่งกันสิประมาณอีก2 ครับ2 เดือน 3 เดือนก็ออก
แกงจังค่อยสิเห็นมันบ่
ครับผมยังเห็นผลงานครับ
โอ้ค่ะ
พอมันเห็นดี
จ้ะอีพ่อเปิดเท่าไหร่ก็เปิดผสมเท่าไหร่ก็
เปิด 2,000 ครับ
เปิด 2,000 รับประกันพร้อมบ่
ครับผมรับประกันพร้อม
เตี้ย
3 เทื่อ
3 เทื่อแม่นบ่
ครับ
ให้แกมาหา อยู่ที่ประยูนฟาร์ม
ครับผม
อยู่ตำบลหยังก็พ่อ
ตำบลโนนเมืองอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม
โอ้ตำบลโนนเมืองอำเภอนากลางหนองบัวลำภู อีพ่อในคอกในฟาร์มมีหลายตัวบ่
ก็มีหลายตัวอยู่ครับ
เตี้ยโอ้ย มันตัวใหญ่
นิทรรศการนี้ให้พี่
เอามื่อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ท่านที่สองนะครับท่านรองนชัยศิวราครับท่านรองนายกนะครับ
พี่น้องจ๋า พี่แลมี่ขออนุญาตปิดคลิปก่อนเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิงให้ทั่วถึงจ้ะเราก็สิพาไปเบิงการประกวดควายงามพร้อม
ท่านที่สามนะครับเป็นสภาเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับท่านคำนงวิสาชัย
จากมื้อนี้พี่แรมก็ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าที่มาติดตามรับชม ESan reviews จ้ามื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้า
ที่ไม่มีทาง